สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี บางกอกทุกท่านนะคะสวัสดีเช้าเช้าวัน วันพุธนะคะ วันนี้ มาทำตะโกป่าต่อเนื่องนะคะ เชิญอดีตท่านนายกเลยค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้จะดูรกนิดหนึ่งนะเราอยากให้วิธีการคัด คัดกิ่งที่เราไปใช้ออกนะครับ คือการทำไม้ทรงลักษณะนี้เนี่ย กิ่งไหนที่มันไปบังบังลำหลังนะครับ หรือดูในจังหวะกิ่งที่แตกมาใหม่ใช้คือดูแล้วไม่สวยงามต้องตัดออกนะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะครับ ปกติเนี่ยเราจะเข้าลวด แล้วก็ดัดให้ดูนะ แต่ที่เห็นว่าที่ดัดเนี่ยคือผ่านการคัดมาแล้วนะครับ แต่เนี่ยอยากให้ดูให้เห็นชัดๆนะครับ ว่าวิธีการที่เราต้องตัดคัดกิ่งอย่างไรนะครับ ให้มาดูสวยงามนะ ก็การทดสั้นทดยาวแล้วกิ่งต่างๆ ไม่มีผลต่อรูปทรงด้วยกันทั้งหมดนะครับ นั้นเราจะ เริ่ม ว่าตรงนี้เนี่ยทำมาหลายรอบนะครับ แล้วก็ มันจะง่ายนะฮะ วิธีการทำมันจะง่ายขึ้นนะครับ นะอย่างเงี้ยนะ เราต้องตัดออกนะครับ ว่าถ้าเกิดทำพุ่มนี้เนี่ยมันจะบังหลังนะครับ อันนี้เอาแตกมาแล้วก็ไม่เอานะ พอตัดแล้วนะครับ จะเห็นว่าช่องมันเปิดกว้างขึ้นนะครับ ต้องเลาะทิ้งนะ เพราะว่าเราต้องอาศัยว่าเรามีเมนหลัก อันนี้เรียกว่ากิ่งหลักเนี่ยมันมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจุดไหนที่แตกออกมาแล้ว เอ่อมันไปบังนะ ไม่ได้เพิ่มความสวยงาม เราก็ต้องตัดออกนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตัดไปเรื่อยทีมงานเข้าลวดให้เร็วนะ เพื่อ จะได้สะดวกต่อการรับชมไม่ใช้เวลานานนะครับ
มันเชื่อมันบอกว่าจังไดวะ อิหยัง สุรัตน์บ่ คุณสุรัตน์สวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ คุณสุรัตน์
เข้าได้
กรวิโวคืออหยัง
สุรัตน์ตัว
บ่อัน ตัวหนา
วีโว่
คุณวีโว
นี่ นาวิน นาวิน
ซินจาวบ่
อืม
ซินจาวบ่ตุย
อืมนาวินต้า
คุณนาวินต้าสวัสดียามเช้าทีมงานบางกอกบอนไซทุกท่านครับ คุณนาวิน สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ คุณนาวินต้านะคะ สวัสดี เอฟ ซี สิบสามท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี บางกอกทุกท่านเลยค่ะ เป็นตะโกป่านะคะ ตะโกป่า ทำต่อเนื่องนะคะ เฮีย เอฟ ซี ถามว่าจะจะตัดให้กิ่งใหญ่ขนาดไหน
อะไร
จะตัดให้กิ่งใหญ่ขนาดไหน
ตัด ดัดหรือตัด
ตัด โอ้ดัดดัดดัด จะดัดให้กิ่งใหญ่ขนาดไหน
พูดถึงขนาดที่จะดัดใช่ไหม
เขาพิมพ์มาอย่างเงี้ย
อย่างนี้นะครับการเข้าลวดนะ การเข้าลวดของกิ่งไม้นะครับมันต้อง เรียกอะไรมี ให้มันเหมาะสมนะครับคือกิ่งต้อง ไม่ใหญ่เกิน อย่าให้กิ่งใหญ่เกินนะครับถ้ากิ่งใหญ่เกินเนี่ยมันจะดัดยากนะครับ
ประมาณเท่าใดถึงจะพอประมาณนี้
แล้วก็ถ้ากิ่งใหญ่เนี่ยเวลาดัด ความอ่อนช้อยมันจะลดลงนะครับความอ่อนช้อยของกิ่งจะลดลงเนื่องจากว่า มันแข็งทำให้การดัดมันจะเป็นไปด้วยความลำบากนะต้องใช้กิ่งที่ไม่ใหญ่เกินนะครับ เราก็ใช้การจับกิ่งดูนะว่า คือขอให้กิ่งเนี่ยถ้ามันเขียวมากๆเนี่ยดัดไม่ได้นะครับต้องให้เป็นกิ่งที่เปลี่ยนสีแล้วนะ ถ้าไม้กิ่งอ่อนๆเนี่ยสีเขาจะ
อืมไม่จริงเลย
สีจะเขียวๆนะก็ต้องรอให้กิ่งเขา เปลี่ยนสีนะเป็นสีออก
No
ไปทางน้ำตาลนะครับ
โน
อืม no
คุณเกตนรงค์ให้ใจไปเลย คุณเกตนรงค์สวัสดี ครับท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ
สวัสดีครับคุณเกียรติณรงค์ครับ
แชร์ให้แล้วครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณเกตนรงค์สวัสดี เอฟ ซี บางกอกสิบหกท่านนะคะ
อืม
สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ คุณสนั่นให้ใจไปเลย ขอบคุณค่ะ
บางทีเราจำเป็นต้องจะเป็นการยกกิ่งช่วยนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ไม้เวลาดัดมันจะแบนลงนะครับ มันต้องมีการยกกิ่งช่วยก็การยกกิ่งหมายความว่าดัด ดัดโครงให้มันตั้งขึ้นนะครับ มันจะช่วยทำให้ไม้เนี่ยมันไม่ไม่แบบนอนแบบไม่มีแรงประมาณนั่นนะ คือกิ่งมันแนวราบนะครับ และบางครั้งเราจำเป็นต้อง ดัด ยกกิ่งให้สูงขึ้นนะครับ เพื่อให้ไม้ก็ดูมี ดูแข็งแรงขึ้นอ่อนช้อยขึ้นนะครับ แล้วก็ไม้แต่ละสายพันธุ์การดัดการทำก็ไม่เหมือนกันนะครับ นะอย่างถ้าเป็นเฟื่องฟ้าเนี่ยดัดยากนะเฟื่องฟ้าเป็นกิ่งที่ไม่เหนียวเปาะนะครับ นั้นการดัดเฟื่องฟ้ามันก็จะอีกรูปแนวหนึ่งนะ ต้องดัดโค้งกว้างๆไว้นะครับเพราะว่าดัด พอดัดเอี้ยวมากกิ่งก็จะหักนะเฟื่องฟ้าค่อนข้างที่จะทำรายละเอียด ให้อ่อนช้อยเนี่ยต้องต้องเสียเวลามากนะ กิ่งเล็กไปก็ไม่ได้นะครับพอเข้าลวดแล้วไม่โตอีก
คุณพัชวัฒน์ สวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ
สวัสดีครับคุณชัชวาลครับ
คุณพัช ยังก็ พัชวัฒน์
พัชวัฒน์นะ
ค่ะ
อ๋อครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีเช่นกันค่ะ
คุณถวิล ดูบางกอกบอนไซไม่ผิดหวังครับ ความรู้ล้วนๆ ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับพอดัดแล้วก็ รายละเอียดก็จะเยอะขึ้นนะครับ กิ่งก้านต่างๆก็จะเยอะขึ้นนะ ตอนไม่ดัดก็รู้สึกว่ามันจะห่างๆนะ แต่พอเราดัดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้มันไม้มีฟอร์มมากขึ้น อันนี้ต้องรอนะครับ ต้องผมต้องเรียนว่าต้องเราต้องรอเขานะ หลังจากที่ แก้ลวดครั้งนี้เนี่ย เราจะปล่อยให้ธรรมชาติก่อนนะครับ เพื่อให้กิ่งก็โตขึ้นนะ เพราะถ้าเข้าลวดหลายครั้งหลายรอบเนี่ยกิ่งจะแกร่งก่อนนะครับ มันก็เป็นขั้นเป็นตอนไปนะ ก็เป็นตะโกป่ารากเดียวเนี่ย เราจะเน้น โครงสร้างนะคือเน้นเห็นชัดๆนะครับ ให้เห็นว่ามันมีลำต้นตรงไหน ยอดอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วเราก็พยายามเรียกว่าเป็นการ เปิดช่องให้แต่ละต้นเนี่ยนะครับเขา มีอิสระในการโชว์ฟอร์มของไม้ของต้น นั้นๆนะครับ เราจะไม่ทำเอา พุ่มแน่นนะ แต่ไม้อย่างนี้เวลา เวลามันมีเมนมีกิ่งหน้ากิ่งมังมาแล้วเนี่ยไม้มันก็จะเหมือนทั่วไปนะครับ คือ พุ่มมันเนี่ยมันจะมีทั้งสี่ด้านนะครับ มันไม่ใช่มีแค่สองด้านนะ มันจะมีซ้ายขวาแล้วก็ข้างหน้าข้างหลังนะ ไม้มันก็จะ มีความอิ่มสมบูรณ์นะครับ นี่เราต้อง ที่เราต้องตัดให้เอี้ยวนะครับ การเอี้ยวของกิ่งไม้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความสวยงาม ให้ไม้แต่ละต้นดูดีขึ้นมานะครับ ดูดีขึ้นมาดูแล้วไม้ไม่แข็ง แล้วก็รูปทรงก็จะสวยงามนะครับ ฉะนั้นไม้ประเภทนี้นะฮะเวลาเราแบ่งนะอย่างเงี้ยเราถือว่าเป็นลำต้นอันนี้เป็นยอดประธานนะครับ ซ้ายขวาก็มาขวาซ้ายไปซ้ายนะครับ อะไรที่เราแบ่งมาแล้วนะฮะ แบ่งจากตรงนี้ถ้ามันมีกิ่งร่วมในลำต้นเดียวกัน ถ้าไปทางซ้ายเราก็ดัดซ้ายนะครับ อย่าดัดกลับนะ ถ้าดัดกลับแล้วทำเป็นเหมือนต้นประธานเนี่ย มันจะบังกันนะ ไม้เนี่ยเวลาทำแล้วมันจะไม่เห็นลำหลังนะ มันเห็นแบบ ไม่เต็มตานะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีไม้ที่ว่าขึ้นคู่เป็นกลุ่มเนี่ยเราแบ่งประธานแล้วนะครับ นะต้นเนี่ยอันนี้คือยอดประธานนะขวามาขวาซ้ายไปซ้ายจากข้างหน้าถึงข้างหลังถึงยอดเนี่ยด้านซ้ายคือซ้ายหมด ขวาจากข้างบนถึงข้างล่างเนี่ยนะครับ สุดเขาเนี่ยก็ไปทางขวา อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นยอดนะครับ นะตรงนี้มันจะไม่ให้กิ่งเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับ พอหลังจากที่ขวามือแล้วก็ดัดมาขวามือนะนี่ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ที่เราไม่เอากิ่งเนี่ย เนื่องจากเวลาเราเติมกิ่งเข้าไปแล้วนะครับ ถ้าดูใกล้ๆแต่เวลาดูไกลๆมันจะบังกันนะ แล้วแค่กิ่งเดียวเนี่ยมันจะไปบัง บังความสวยงามบังมิติความลึกทั้งหมดนะครับ งั้นเราจะไม่ใช้นะ เราจะเน้น ไล่มาทางขวามือหมดเลย เนื่องจากว่าเขาอยู่ตรงปลายแล้วนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าจุดไหนถ้ามันสั้นเราก็เลี้ยงให้ยาวขึ้นนะครับ นะ เราจะเลี้ยงให้ยาวขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านตัดไม้ต้องพยายามทดให้สั้นๆไปก่อนนะ แล้วเรามาเล่นมันเน้นเรื่องการทำฟอร์มรายละเอียด มันจะสวยงามกว่านะครับ ถ้าสั้นนี่ต่อยาวได้นะครับ แต่ถ้าท่านทำยาวๆมาแล้วคือกิ่งเนี่ยยาวแล้วใบมาอยู่ตรงปลายๆเนี่ยนะครับ คือประเภทว่าอาศัยช่วยกัน พอเราต้องการร่นเนี่ยมันร่นไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันสุดฟอร์มของใบนะ แต่ถ้าเราเอากิ่งเมนเนี่ยให้สั้น แล้วดึงรายละเอียดให้ยาว เวลาเราทดเข้ามามันก็จะมีรายละเอียดฟอร์มใบอยู่นะครับ นั่นถึงจะเน้นให้ต้อง
มันมันมันหมุนข้างหลังมันหมุนข้างหลัง
ทดให้สั้นนะครับสำหรับเมนสำหรับยอดต่างๆนะ เราจะให้ทีมงานหมุนดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้องพาไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนดินนะ
อาบน้ำ
คุณธนงศักดิ์ อลังการอีกแล้วครับ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ คุณธนงศักดิ์นะ เป็นตะโกเก่าแก่มากนะครับ ไม้นี่ดูได้สองด้านนะฮะ ดูได้สองด้านเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะได้ลำที่อ้วน แต่ว่ากิ่งมันไป มันหลีกันเยอะนะครับ แล้วก็สันรากมันไม่มีเส้น เป็นอันเดียวก็เลยใช้ด้านนู้นนะครับ แล้วก็ยอดไม้มันเอ็นไปข้างหน้าหมดนะ เราต้องใช้ฝั่งนู้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังค่ะ
ไม้มันจะมี มีหน้ามีหลังนะครับ ไม้อย่างนี้เวลาสร้างจบแล้ว มิติความลึกจะดีมากนะครับ ไม้จะไม่ดูแบนๆนะ คือแบนๆหมายความว่ามีแต่ใบข้างหน้าเดียวนะ มันจะมีทั้งข้างหน้าตรงกลางแล้วก็ข้างหลัง มันจะเป็นชั้นๆเข้าไปนะครับ เพราะงั้นมิติมันจะสวยงามมากเวลาสร้างจบแล้ว
สวยงามมากครับ คุณเกตณรงค์นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณเกตณรงค์
อ่าโอเค พอละ อ่าตรงไหม
ตรงแล้วค่ะ
ตรงแล้วนะ อ่าโอเค ครับก็เป็นแนวทางนะครับ สำหรับท่านที่อยากทำไม้ ป่าหรือกลุ่มกอก็เราจะสร้างอยู่ประมาณนี้ คือเน้นเรื่องโครงสร้างเป็นหลักนะครับ เราจะเน้นเรื่องโครงสร้างเป็นหลักนะรายละเอียดก็ตามมาที่หลังเนี่ยเราต้องเปิดแห่งโครงสร้างก่อนนะครับ เวลาไม้เราสร้างจบมาแล้ว เวลามีใบแล้วเนี่ยมันสามารถไล่ลำไล่ยอดได้นะครับ ว่ากิ่งนี้มาจากทางไหนจุดสตาร์ทอยู่ตรงไหนประมาณนั้นนะครับ ทั้งยอดทั้งลำเล็กลำน้อยนะ ก็เป็นการดัดเพื่อให้เข้าฟอร์มกันนะครับ แล้วก็ประธานไม่จำเป็นต้องอยู่กลางนะ ไม้อยู่ริมก็ได้นะครับ ต่อให้ไม่มีลำนี้ เขาอยู่ริมก็ต้องให้เป็นประธานอยู่ดีนะครับ
ทวินทวินสวย
นั้นไม้ไม่จำเป็นต้องต้นใหญ่อยู่กลางเสมอไปนะ แล้วไม้ไม่จำเป็นต้องเลขคี่นะครับ มันจะคู่ก็ได้เพียงแต่จังหวะที่ขึ้นให้สวยงามแค่นั้นเองนะครับ ไม่จำเป็นนะครับว่าไม้ป่าต้องเป็นเลขคี่นะ จะเป็นคู่ก็ได้เพียงแต่ว่าลำเขา ลำของเขาเนี่ยมันเรียงกันแบบไหนนะครับ ผมเข้าใจว่านะครับในอดีตเนี่ย
ทวิน
ที่ต้องการเลขคี่นะครับ เนื่องจากส่วนใหญ่เราจะประธานอยู่กลางนะ แล้วก็มีซ้ายมีขวา อันนั้นจำเป็นต้องเลขคี่นะ ถ้าพูดถึงว่ามันต้นใหญ่จริง มันอยู่ตรงกลางจริงนะฮะ อันนั้นก็คี่ได้นะ หรือจะเป็นคู่ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นนะฮะ ไม้เนี่ยมันไม่จำเป็นว่ายอดตรงกลางแล้วซ้ายกับขวา มันต้องเท่ากันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เราเอาลำจะอยู่เยื้องนี้ อยู่ด้านซ้ายมือแล้วก็ทำฟอร์มมันจบแค่นี้ครับ อย่าเอาใบไปคุมกัน ถ้าท่านเอาใบคุมกันน่ะ ท่านจำเป็นต้องแบ่งนะฮะ แต่ถ้าใบมันไม่คุมกันมันต้นอิสระ ประธานจะอยู่ต้นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่แล้วแต่ใช้ได้หมดนะครับ
คุณชัชวาลสวยสุดๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คุณคุณทวินสวยให้สามร้อยแปดสิบ สวยสามร้อยแปดสิบ
องศา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้กำลังใจมานะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับสำหรับช่วงเช้าต้องขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามและติดตามรับชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูพรุ่งนี้นะครับว่าจะมีต้นไหนมานำเสนอนะครับ เพื่อเรามาศึกษาร่วมกันนะฮะสำหรับท่านที่ชอบก็นำไปใช้ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ
คุณพานุวัฒน์สวัสดีเช้าครับ ท่านนายกและทีมงานบางกอกบอนไซครับ คุณสอเมืองเกินยกโป้ให้เลย ขอบคุณค่ะ คุณพานุวัฒน์แชร์ให้แล้วครับ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ